ครับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคมนะครับคู่เปิดหัวของรายการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 5 นะครับ พลอยดาราแกงกะลูมวยไทยขวามือของผมกับน้องไอดี้กอเจริญศักดิ์ซ้ายมือของผมนะครับคู่นี้เจอกันมาแล้ว 2 ครั้งนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมา ครั้งล่าสุดนี่เราชนะ เป็นไงครั้งนี้ซ้อมเตรียมตัวเป็นไง
ก็ซ้อมดีค่ะ
ซ้อมดีแล้วก็สภาพร่างกาย
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยวางแผนยังไงการชก
ก็รอดูบนเวที
ครั้งที่แล้ว ชนะเขาเนี่ย ครั้งนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ก็มั่นใจค่ะ
มั่นใจเป็นคนที่ไหนในโลก
เชียงรายค่ะ
เชียงรายขอกำลังใจชาวเชียงราย
ขอชาวเชียงรายช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
ซ้ายมือของผมกับน้องไอดี้กอเจริญศักดิ์ครั้งแรกเราชนะเขา ครั้งแรกเราชนะเขาครั้งที่สองที่เจอกันนี้แพ้ วันนั้นแพ้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าหนูมาทำน้ำหนักมากค่ะใช่ไหม
เหรอแล้ววันนี้
อันนี้มาขาดค่ะ
มาขาดแล้วซ้อมกี่วันแล้วลูก
ตั้งแต่นั้นก็ซ้อมมาตลอดเลย
ซ้อมมาตลอดแล้วมั่นใจว่าจะล้างตาเขาได้ไหมวันนี้
มั่นใจค่ะ
มั่นใจจะเอาลูกไหนชนะเขา
น่าจะ วงนอกค่ะ
<laughs> แล้วคนที่ไหนเนี่ยลูก
เป็นคนพังงาค่ะ
คนพังงาขอกำลังใจชาวพังงาหน่อย
ชาวพังงาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
แล้วครั้งที่แล้วนี่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ดูนี่ติดตานะครับเพราะมวยคุกกี้สูสีแต่น้องไอดี้เนี่ยรู้สึก ครั้งที่แล้วนี่ห่วงพี่เลี้ยงมากไปหน่อยเอาละครับครั้งนี้มาดูครับว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง